สำบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับเฮาคือเก่าทางซ่องลูกสาว ชาวนามื้อนี้สาวกุ้งก็ออกไห้ออกนาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้สาวกุ้งก็ได้ออกมาฮอดนาแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่า เมื่อกี้นี่สาวกุ้งก็เอาเห็ดปวกเนาะสาวกุ้งออกมานาเมื่อกี้นี่พี่น้องสาวกุ้งย่างมานำทางโหลดเห็นเห็ดปวกพี่น้องสาวกุ้งก็ขึ้นไปเอาเสียมอยู่เทียงพุ่นแหละ แล้วก็มาเอาเห็ดปวกแล้วก็สิมารีวิว นาข้าวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะว่าสิงามสำได้แล้วข้าวสาวกุ้งสาวกุ้งก็บ่ได้ออกมาได้ประมาณ ประมาณช่องทิศนี่แหละสาวกุ้งบ่ได้ออกมากะ ตอนนี้สาวกุ้งก็มาเบิ่งข้าวกะงามเติบเลยพี่น้อง กะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องเดี๋ยวสาวกุ้งสิให้เบิ่งเห็ดปวกก่อนเนาะเห็ดปวกก็ได้ลายเติบพี่น้อง เดี๋ยวสิเป็นเห็ดปวกสาวกุ้งเอาเมื่อกี้นี่เนาะพี่น้องมันอยู่ในแคมทางพี่น้องสาวกุ้งย่างมาโลดเห็นเห็ดปวกพี่น้องแต่ว่ามันอยากบานเลยเนาะตัวจูมก็มีตัวบานก็มีนี่พี่น้องตัวจูมมันก็ มันหักหักเบิดเอาเนาะ สาวกุ้งก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ เพราะว่าบ่มีมือกล้องพี่น้องสาวกุ้งเอาแล้วสาวกุ้งก็สิมารีวิวหน้าสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ เมื่อกี้นี่ชาวเข่งเพิ่นย่างก่อนพี่น้องเพิ่นบ่เห็นสาวกุ้งย่างมานำลังสาวกุ้งเห็นอยู่ในแคมป์ตะพัง นี่สาวกุ้งก็อยู่แคมป์ห้วยเนาะพี่น้องนี่ นาแถวแคมป์ห้วยแถวโนนพี่น้อง เข้าก็สิประมาณนี้แหละเนาะพี่น้อง ก็งามอยู่พี่น้องก็มากับน้อง เพิ่นแล่นลงมานำลังสาวกุ้งเนาะเพราะว่าสาวกุ้งเห็นเฮ็ดและสาวกุ้งก็แล่นขึ้นไปเอากระตากับเสียมเนาะแล้วเพิ่นก็แล่นลงมานำลัง เด้พี่น้องเข้าก็สิงามเนี่ยเนาะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าเนาะพี่น้องก็ประมาณแปดเก้าโมงนี่แหละเนาะ ก็ สีบ่ฮ้อน ก็สิบ่ทันมีแดดแห้งปานใดเนาะก็ลมพัดเย็นดีพี่น้อง บรรยากาศกำลังดีเลย เดี๋ยวชาวกุ้งสิพาพี่น้องไปเบิ่งทางหล่องพุ่นเนาะชาวกุ้งก็สิพาพี่น้องย่างไปทางนั้น แถวหล่องก็สิงามแน่พี่น้อง ลมพัดใบข้าวปลิววอยๆพี่น้อง บ่ได้ออกมาเฮิงเติบมาเบิ่งก็คือจังว่าแปลกหูแปลกตาพี่น้องก็คือจังว่างามขึ้นหลายหลายเพราะว่าสาวกุ้งเมื่อตั้งแต่ดำนาแล้วสาวกุ้งก็บ่ได้ออกมาเลยพี่น้องหาก็ออกมาเนาะ พุ่นผู้ทางนั้นก็สิเป็นตะกร้า พี่น้องตะกร้าที่ ลกบ่เบิดก็เลยพ่อเพิ่นว่าบ่ต้องเยี่ยมทิ่มเสียดายว่าเสียดายชาติเข้าก็เลยว่าปะคาตาเลยกะเนาะ ก็ลกเอาหน่อยเดียวแล้วก็ปะไว้หั่นเลย ว่าสิเอารถเยี่ยมก็เสียดายกล้าพี่น้อง ก็เลยบ่ได้เยี่ยมปะไว้หั่น สาวกุ้งสิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะเบิ่งหอมๆนาเนาะ ข้าวของสาวกุ้งก็งามเติบเลยพี่น้อง แถวนี้ดำน้ำลังหมู่แถวนี้ค่ะ ดำน้ำลังหมู่มันก็ สิบ่งามปานใดเนาะก็ยังบ่ทันได้งามปานใด สาวกุ้งสิพาไปเบิ่งบ่อนพุ่นบ่อนดำก่อนหมู่พี่น้องก็สิงามเลยแถวนะ เป็นกกเป็นกอไปแล้วใส่แว่นไปแล้วพี่น้อง สาวกุ้งก็ยังตื่นเต้นอยู่พี่น้องเอ้ย เอาเห็ดปวกกินนี่เนาะ จะได้บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง อยู่กับบ่ได้หกอยู่เป็นแป้นหนึ่งแต่ว่าบ่มีมือกล้องให้เนาะน้องเพิ่นก็ฮักกะแล่นลงมาน้ำหลังค่ะ สาวกุ้งก็เลยบ่ได้ถ่าย แถวนี้ดำน้ำลังเบิดพี่น้องข้าวมันก็เริ่ม ข้าวมันก็ยังบ่ทันได้นาปานใดยังบ่ทันได้งามคักปานใดมันดำน้ำลังหมู่ ผู้แถวนั้นก็สิดำก่อนหมู่พี่น้องแถวนะ งามเบิดแล้วทางนะใส่แว่นเบิดเลย ลมพัดวอยๆพี่น้อง ตอนแรกฮะคิดว่าสิไปเลี้ยงงัวพู้นแหละพี่น้องมื้อนี้ ก็เลยว่าโอ๊ยเข้าไปนาดีกว่าว่ะคาดสิได้เฮ็ดปวกแล้วว่าสาวกุ้งก็เลยแบบแบบว่าตัดสินใจเข้ามานาเนาะคันไปเลี้ยงงัวก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย จักสิแม่นไผแลพอ ย่างมาซื่อๆกับพ่อเฮ็ดปวกคนดวงดีจั่งซี้แหละเนาะพี่น้อง คนดวงดีย่างมาแต่บ้านกับพ่อเฮ็ด แถวนี้ยังบ่อยากงามปานใดข้าว แถวนี้มันเป็นแถวนูนพี่น้อง นูนแคมห้วยข้าวก็บ่อยากงามปานใดเนาะ จักเพิ่นขุดปิช่างผู้คันนา ขุดจิหล่อบ่ เพิ่นเห็นเจ้ากุ้งเอาเฮ็ดเพิ่นก็ถือเสียมแล่นลงมา นำหลัง งามแล้วข้าวกะ อีกบ่โดนก็คงสิได้เกี่ยวเลยพี่น้องเอ้ย สาวกุ้งแฮ่งอยากให้มันสุกไวๆเกี่ยวไวๆแล้วก็แล้วไวๆจั่งสำบายพี่น้อง สาวอ้วนเพิ่น ขุดหยังอะนะฮะ ขุดจิหล่อ ไปเดี๋ยวเสียมลงมาขุดเนาะ เอาของลงมาขุดจิหล่อพี่น้องเพิ่นขุดจิหล่อ เป็นปีกแล้วปะ ใช้ ผูกพังสดินไว้ <laughs> จักโต พูน เอาไหม นี่พี่น้องเพิ่นขุดได้นี่ จิหล่อห้านตกเลย อยากลงไปหาหมูบ่นี่พี่น้องเป็นปีกแล้วจิหล่อเขาจนขุดขายเลยพี่น้อง ตกลงกระตา นี่พี่น้อง ตัวนี้ยังไม่ได้เป็นปีกตัวนี้ มันก็สิมีตัวน้อยตัวใหญ่พี่น้องตัวเป็นปีกก็มีตัวยังบ่ทันได้เป็นปีกก็มี แต่ว่าเขาขุดขายแล้วแตกเบิดชะกุ้งย่างมานำทางเห็นแตะบ่อนเขาขุด เอาไม่เสียมนี่ ไปย่างย่างเมื่อ ขึ้นมาหาแกงเห็ดปวกกิน พูน ปลากระบง ผู้เห็นบ่พี่น้องตัวสีเหลืองๆอยู่ในง่าคามค่ะ เด้พี่น้อง <laughs> กระบงเฮ้ยเป็นตาย่านปะปะ เด้ฮ่าฮ่าฮ่า เด้เด้เด้พี่น้องตัวสีเหลืองๆ <laughs> อยู่ในง่าคามกระบงอันนี้ลายคักเรียรอได้น้ำง่าคาม ไปเด้อไปเด้อมันหล่นใส่คอเด้อ นี่พี่น้องแถวนี้ก็สิเป็นนาหล่องของสะกุ้งเองเนาะ หน้าหล่องเข้าก็สิงามเลยพี่น้องเพราะว่าดำก่อนหมู่เลยแถวนี้เนาะ ดำก่อนหมู่เบิด ใบเข่ากับเพื่อนนวลๆนะพี่น้อง ไห่ตัวนี้มันอยู่นูนมันก็เลยบ่อยากงามปานใดไห่นี่ กับพุยกับบ่พอน้ำแน่เนาะ หน้าเบิดถงพุยซองสอบเพียงมันสิงาม ผู้แถวแคมดอนผู้ก็งามพี่น้องงามเบิดแล้วทั้งเทิงผู้ก็นาเสาเข่งผู้
สิกองเชน้ำพอดี
กองยัง
สิขุดขวดจิหลอดแล้วก็สิกองเชน้ำ
มันตายขุดไปขาย เขาขุดขายค่ะ เจ็ด
แปด
เจ็ดบหรือแปด แปดโตพี่น้องแปดโตต่อพันกีบพันกีบนี่บ่ฮู้ว่าจักบาท ห้าพันกะยี่สิบบาทพี่น้อง พันกีบชาวกรุงกับบ่ฮู้ว่ายี่สิบจักบาทเนาะ พันหนึ่งกับประมาณตัวละสามบาทบ่พี่น้องช่องสามบาทแหละชาวกรุงกับบ่ฮู้เนาะ ยี่สิบบาทหาได้อยู่ ห้าพันเนาะอยู่บ้านชาวกรุงถ้าแลกเอา ห้าพันกูมือนี่พี่น้อง นี่แถวนาลองพี่น้องงามคักงามแน่ ว้ามีแต่กอใหญ่ๆเนาะผู้ เข้าเฮาขนาดในบ่อนน้ำค่ะมีแต่กอใหญ่ๆ ไปเอามาปล่อย เอามาห้อยเชอรี่มาปล่อยบ่เอาออกมากินเอาลงมาปล่อย
หอยจูบนะ
<laughs> สะกุ้งเอามาปล่อยบักลายๆหนึ่งพี่น้องหอยจูบปลาก็ปล่อยใช้ช่องถงช่องสามถงนี่แหละพี่น้อง ก็แล้วเลยว่าสิเอามาปล่อยก็บ่ได้เอามาปล่อยข้าวในนี่ตั้งงามอะไรรอบ้างไหม งามคักงามแน่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นนาโล่งเนาะซองไห้ไห้นี่แล้วก็ไห้นี่มันก็สิงามพี่น้องงามกว่าหมู่ แล้วก็ไห้ ตัวนั้นเนาะแถวนะหางามเบิดแต่ขานี่ขึ้นไปผู้หางามเบิดพี่น้อง ถ้าแถวชาวกุ้งย่างมาเอากินนี่มันเป็นแถวโน้นพี่น้องทางนะผู้ มันก็เลยบ่งามปานใด
มันปลาบอล
ปลาเฮาใหญ่แล้วบ่
สามสี่นิ้ว
ชำชีนิ้วเลยยามเกี่ยวข้าวพอดีกินเนาะ เดี๋ยวชาวกุ้งสิพาพ่อแม่พี่น้องย่างขึ้นไปเบิ่งทางเทิงพู้นเลยเนาะ ผู้พ่อของสาวเข่งเพิ่นจูงงัวไปเลี้ยงเลย งัวของสาวกุ้งอยู่นอกพุ่นพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาเข้ามาไว้อยู่ใน เข้าแถวนี้หางาม ถ้ามันเป็นหมากจะหน่อยหาเบิ่งจังจีคือจังหวะมันเตี้ยๆหนึ่งพี่น้อง จังหน่อยมันเป็นหมากหัน
จวมหัว
ปีกายเนี่ยจนท่วมหัว สะกุ้งเบิ่งจังซี่แหละ เบิ่งว่าสิฮะคือจังหวะบ่ได้บ่ได้สูงพี่น้อง บัดเวลาเฮาเกี่ยวเฮาลงไปหาท่วมหัวพุ
ขึ้นแล้ว
นี่เนาะมันงามแถวนี้
นะ อย่างไว้นี่กินข้าวบุเบิด
<laughs> สาวน้อยๆอันนี้ข่อยก็เรียกว่าเพิ่นอยู่ใส่คอโรดเอิ้นหาอยู่อัน บ้านพุ คิดว่าเพิ่นอันเสียซะดอกเสียสามสี่เทื่อเลยพี่น้องมาน้อยของชาวกรุง เสียแล้วก็ ช่องซัมเมอร์แล้วมันก็กลับมา
เจ้า
เสียช่องซัมเมอร์ก็กลับมา
เจ้าก็จะไปเอาที่
เอา แดดออกเลยพี่น้องสะกุ้งคิดว่าฝนสิตกเนาะมันบ่ตกซ้ำ แดดออก
แล้วกรอกน้ำกัน กินเลย
ทางนานากับเจ้าลงหลุมไปพู หน้าเขา
ได้เช็ดของกิโล กิโลของจะไปเลย
สาวเตี้ย
หมาเห่า
นี่เนาะพี่น้องก็สิประมาณนี้แหละเนาะสาวกุ้งก็ เฮ็ดตามคำขอ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี เพิ่นขอมาว่าให้สาวกุ้งรีวิวนาให้เบิ่งว่าข้าวงามส่ำใดสาวกุ้งก็ได้มารีวิวนาให้เพิ่นเบิ่งเลยพี่น้อง
เที่ยวได้ทางน่ะ ทาง
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวกุ้งก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าใครมักก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาในเด้อพ่อแม่พี่น้อง สำบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง